เมืองไทยนี้แสนดียิ่ง ทุกทุกสิ่งมีพร้อมสรร แผ่นดินสมบูรณ์ครัน ตัวฉันนั้นรักเมืองไทย สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนครูเมษานะคะ วันนี้พบกับครูเมษาในหน่วย รักเมืองไทย เอ๊ะ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่าหน่วยรักเมืองไทยเนี่ยเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ หนึ่ง ภูมิภาคของไทยค่ะ สอง ธงชาติไทยค่ะ สาม สัญลักษณ์ประจำชาติไทยค่ะ สี่ ภาษาประจำชาติไทยค่ะ และ ห้า วัฒนธรรมของไทยค่ะ วันนี้เราจะเรียนทั้งหมด ห้า เรื่องด้วยกัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เรื่องภูมิภาคของไทย เด็กๆรู้ไหมคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด หก ภูมิภาค โดยการแบ่งอย่างเป็นทางการของคณะกรรมการภูมิศาสตร์แห่งชาติ ได้แก่ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก และภาคใต้ค่ะ เด็กๆพอจะรู้ไหมคะว่าที่ที่เราอยู่ตอนนี้คือภาคอะไร คุณครูขอเฉลยนะคะ ที่ที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะ ธงชาติของไทย เด็กๆรู้ไหมคะว่าธงชาติของไทยเนี่ยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์ค่ะ ธงชาติของไทยจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ประกอบด้วยกันทั้งหมดสามสี ได้แก่ สีแดงที่มีความหมายว่าชาติ สีขาวที่มีความหมายว่าศาสนา สีน้ำเงินที่มีความหมายว่าพระมหากษัตริย์ ซึ่งความสำคัญของธงชาตินั้น หมายถึงสถาบันหลักทั้งสามของประเทศไทยนั่นเองค่ะ สัญลักษณ์ประจำชาติไทย เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัญลักษณ์ประจำชาติไทยของเราเนี่ยมีทั้งหมดด้วยกันสามอย่าง ได้แก่ หนึ่ง สัตว์ประจำชาติไทย สอง ดอกไม้ประจำชาติไทย และ สาม สถาปัตยกรรมประจำชาติไทยนั่นเองค่ะ หนึ่ง สัตว์ประจำชาติไทย คือ ช้างไทย มีลักษณะเป็นช้างเผือกอยู่บนพื้นที่วงกลมสีแดงค่ะ สอง ดอกไม้ประจำชาติไทย คือ ดอกราชพฤกษ์ ดอกราชพฤกษ์จะมีลักษณะเป็นสีเหลือง ออกดอกเป็นพวงห้อยระย้า มีทั้งดอกตูมและดอกบานนะคะ สาม สถาปัตยกรรมประจำชาติไทย คือ ศาลาไทย ศาลาไทยเป็นประเภทเรือนเครื่องสับ ตั้งอยู่ในวงกลม พื้นสีเขียว และมีพื้นหลังสีฟ้าค่ะ ภาษาประจำชาติไทย ภาษาประจำชาติไทยของเราก็คือภาษาไทยนั่นเองนะคะเด็กๆ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาษาไทยกลางค่ะ ซึ่งใช้เป็นภาษาราชการและเป็นภาษาประจำชาติไทย เริ่มใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นั่นเองค่ะ วัฒนธรรมของไทย สังคมไทยเป็นสังคมที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ยึดมั่นในสถาบันของศาสนาและพระมหากษัตริย์ มีขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงาม มีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง การไปลามาไหว้เป็นมารยาทที่เป็นวัฒนธรรมของสังคมไทยค่ะ ซึ่งจะใช้เวลาที่คนไทยพบปะกันหรือจากลากัน การไหว้เป็นการแสดงถึงความมีสัมมาคารวะ และการให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับเนื้อหาในหน่วยรักเมืองไทยที่คุณครูเมษานำมาให้เด็กๆได้ดูกันในวันนี้ เด็กๆรู้จักเมืองไทยกันเพิ่มมากขึ้นไหมคะ ถ้าเด็กๆรู้จักเมืองไทยกันเพิ่มมากขึ้นแล้ว อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ในหน่วยรักเมืองไทยกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเมษาขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ